รักข่าวรักเราชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท นะครับโดยกับผมบุญชูกมุทมาโนชครับบรรณาธิการข่าวก็จะมาแจ้งข้อมูลข่าวสารกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตนะครับการสร้างทางรถไฟ ทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับหรือพี่น้องเรา มักจะเรียกว่า รถไฟทางคู่ล้านนาตะวันออกนะครับเพื่อเป็นการได้แจ้งข่าวสารนะครับไปยังพี่น้องเรานะครับที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องโครงการนี้ครับ ประการแรกนะครับที่ผมอยากจะเสนอข่าวไปนะครับเนื่องจากว่าทางการรถไฟแห่งประเทศไทยครับนะครับก็มีความประสงค์นะครับที่จะรับสมัครพนักงาน ชั่วคราวนะครับประจำโครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยนะครับก็จะมีวุฒิบัตรอย่างนี้นะครับก็คือจบปวสขึ้นไปครับเป็นชายหรือหญิงก็ได้นะครับมีความรู้ด้านการใช้คอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าพวก Word Excel นะครับคอมพิวเตอร์พื้นฐานนะครับ เป็นบุคคลที่อยู่ในท้องถิ่นจังหวัดพะเยาครับ ทำงานประจำโครงการจังหวัดพะเยานะครับ ท่านใดสนใจครับที่จะร่วมงานนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติตามข้างต้นโปรด add ไลน์มานะครับผมจะให้หมายเลขโทรศัพท์ที่ add ไลน์นะครับท่านติดตามนะครับรับจำนวนสองท่านด้วยกันนะครับไม่จำกัดว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับ และในส่วนของโครงการ เพื่อนช่วยขายนะครับมันอย่างนี้ครับเนื่องจากว่าโครงการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของเนี่ยนะครับก็จะมีการเวนคืนที่ดินครับ ที่ดินบางที่นั้นก็จะอยู่ในส่วนของเทือกนาไร่สวนครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับแต่ถ้าว่าในส่วนไหนที่ไป เอ่อเวนคืนในร้านค้าต่างๆครับมักจะมีปัญหานะครับว่าในสินค้าที่ค้างสต็อกอะไรก็ดีนะครับเราจึงได้จัดทำโครงการนะครับเอ่อเพื่อนช่วยขายนะครับสำหรับท่านที่ถูกเวนคืนนะครับมีความจำเป็นจะต้องย้ายที่อยู่นะครับและมีความประสงค์ที่จะขายสินค้าในสต็อกของท่านนะครับและสินค้าต่างๆนั้นโปรดกรุณาแจ้งมาทางไลน์นะครับเราก็จะใช้ช่องทางนี้นะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ประชาสัมพันธ์สินค้าของท่านโดยที่ไม่ผ่านคนกลางนะครับโดยใช้ช่องทางของ เอส เอ็ม อี New Report ครับที่สำคัญก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวท่านแอดไลน์เข้ามาว่าท่านมีความประสงค์ที่จะขายอะไรนะครับเราก็จะเป็นสื่อกลางให้นะครับย้ำนะครับว่าเราจะเป็นสื่อกลางให้เท่านั้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็ยังมีข่าวที่น่าสนใจอีกนะครับ กลุ่ม ฮักรถไฟ ล้านนาแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับมีความประสงค์ที่จะปรึกษาหารือกันครับเกี่ยวกับเรื่องของการติดตามการสร้างทางรถไฟสายนี้หรือว่าการอุทธรณ์และก็สิทธิประโยชน์ต่างๆของประชาชนที่ถูกเวนคืนนะครับกลุ่มเราก็จะใช้สิทธิ์อันชอบธรรมตามกฎหมายนะครับเพื่อที่จะให้คำปรึกษา ก่อนทำสัญญาหลังทำสัญญาและการอุทธรณ์อย่างไรที่จะได้รับความเป็นธรรมนะครับ และการขอความเป็นธรรมจากศาลปกครองนะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับแนะนำให้ครับเป็นรายกลุ่มที่เกิดขึ้นใหม่นะครับท่านใดมีความประสงค์ ที่จะ เข้ารายกลุ่มกับเรานะครับก็ขออนุญาตที่จะ เรียนเชิญนะครับ ข่าวต่อมาครับ ก็คือ ข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตนะครับการเวนคืนรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับ ผู้สื่อข่าวจิตอาสาภาคสนามครับท่านอยู่ในพื้นที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับก็แจ้งมาว่าขณะนี้นะครับ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ ในการควบคุมนะครับในส่วนพื้นที่ของจังหวัดแพร่นะครับก็ได้มีการ ประกาศ รายชื่อนะครับผู้ที่ ถูกเวนคืนนะครับจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบรายนะครับในพื้นที่จังหวัดแพร่ครับเอาตั้งแต่เด่นชัยสูงเม่นมาถึงอำเภอสองนะครับที่มีใบลวเก้าแล้วนะครับก็จะนะครับเข้าสู่การเวนคืนครับตอนนี้ก็ได้ทราบข่าวนะครับว่า ได้เชิญพี่น้อง ของเรานะครับได้ เข้าไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปทำสัญญาหรือไปตรวจสอบเอกสาร ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเวนคืนนะครับ ในส่วนของจังหวัดพะเยาครับก็มีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับก็แจ้งมาว่าทางพะเยานะครับก็จะทยอยประกาศรายชื่อและเข้าสู่การเวนคืนโดยเน้นนะครับที่สถานีม.พะเยานะครับและจะประกาศตามที่เจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินที่แจ้งใบลวเก้าให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ในส่วนของจังหวัดเชียงรายครับจังหวัดเชียงรายก็จะมีการทยอยประกาศรายชื่อโดยได้รับข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเจ้าหน้าที่ที่ดินนะครับที่มีการรังวัดแล้วก็มีใบรังวัดลวเก้านะครับก็จะเน้นในพื้นที่สถานีเชียงรายเป็นหลักครับหรือตามใบลวเก้าที่เจ้าหน้าที่ของที่ดินนั้นได้รังวัดให้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะนำเรียนนิดหนึ่งนะครับว่า ทำไม การรถไฟนะครับจึงใช้ใบลวเก้านะครับเป็น เอ่อเอกสารหลักนะครับเพราะว่าในการเวนคืนเนี่ยนะครับก็ต้องมีการยืนยันแนวเขตที่ชัดเจนในส่วนของการรังวัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีใบรวเก้าเนี่ยการที่จะเข้าสู่การรังวัดเนี่ยก็ ไม่ได้ มีประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับก็คือเวลาเวนคืนไปแล้วที่ดินขาดที่ดินเกินก็กลายเป็นภาระกันทีหลังทีนี้ถ้าหากว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กับกรมที่ดินนะครับก็ได้ส่งเจ้าที่จากส่วนกลางมา มารังวัดครับเพื่อที่จะออกใบรวเก้า เมื่อออกใบรวเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแจ้งมายัง โหนดการสร้างของทางรถไฟแห่งประเทศไทยครับโดยมี วิศวกรระดับปฏิบัติงานนะครับได้เชิญนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าสู่กระบวนการเวนคืนนะครับหลักการก็คือเมื่อได้รับเอกสารมาแล้วก็จะได้ทำหนังสือแจ้งไปยัง ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยครับผู้ว่าผู้ว่าราชการแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะได้แจ้งอนุมัตินะครับในเรื่องของการเวนคืนมา ดังนั้นเจ้าที่วิศวกรระดับปฏิบัติการในพื้นที่จึงเข้าสู่การเวนคืนนะครับ ผมมีประเด็นที่จะ นำเรียนท่านอยู่ สองประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือในเรื่องของเอ่อทำไมการรถไฟแห่งประเทศไทยครับจึงไม่ได้ประกาศรายชื่อแบบเดิมคือแบบแบบเดิมเนี่ยก็จะมีรายชื่อที่อยู่โฉนดที่ดินพร้อมด้วยเงิน จำนวนของที่ถูกเวนคืนครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมีกฎหมายที่คลอดออกมาใหม่เป็นกฎหมายสิทธิส่วนบุคคลครับหรือว่า พี ดี พี เอ นะครับบางทีการแจ้งข้อมูลข่าวสารไปนะครับก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายให้กับผู้ที่ถูกเวนคืนได้อย่างเช่นการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่า นายกนะครับได้รับเงินเวนคืนสามล้านอย่างนี้นะครับก็อาจจะทำให้นะครับเป็นเป้าหมายของคนที่เป็นมิจฉาชีพต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ครับทำให้ชีวิตความเป็นอยู่นั้นอาจจะเปลี่ยนไปได้นะครับจึงแจ้งตามที่เราได้รับทราบกันนะครับ สำหรับคำแนะนำครับที่จะเข้าทำสัญญานะครับ เมื่อได้รับ แจ้งจากทางการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วก็ให้ท่านได้อ่านเอกสารให้ละเอียดนะครับก็ไม่ต้องรีบหากข้อมูลไม่เข้าใจก็ขอให้ท่านได้ทักท้วงนะครับและหากยังรู้สึกว่า อ่านแล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่นะครับก็ขอนัดวันใหม่ได้ครับโดยเราอาจจะเอาเอกสารเนี่ยบางส่วนเนี่ยครับไป ปรึกษาหารือนะครับกับญาติพี่น้องเราเมื่อได้ปรึกษาหารือดีแล้วก็ได้เข้ามาทำสัญญานัดหมายกันได้และหากมีข้อใดนะครับที่ตกหล่นก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับอย่างเช่นกรณีเรื่องของต้นไม้ที่เจ้าหน้าที่รับไม่ครบเรื่องของ อุปกรณ์ ต่างๆที่จะต้องย้ายนะครับ อย่างเช่นแอร์ของเรามีอยู่สี่เครื่องจะต้องย้ายแต่ปรากฏว่าในเอกสารมีอยู่สามเครื่อง ก็สามารถที่จะทักท้วงได้นะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่าท่านทำสัญญาไปแล้วเนี่ยนะครับ มาทบทวนแล้วถ้าหากยังคิดว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรมก็สามารถที่จะอุทธรณ์ได้เก้าสิบวัน เมื่ออุทธรณ์แล้วยังไม่พอใจอีกก็ไปถึงนู่นแหละครับศาลปกครองนะครับ ก็ได้ข้อมูลข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ลำลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท ชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชญ์รายงาน